สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แข่งกันไปแล้วสองนัดนะครับ ทั้งหก ทั้งหกกลุ่มนะครับสองนัดนะครับ แข่งไปครบแล้วนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ นะสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นตารางคะแนนเข้าสามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยผมแชร์ไว้แล้วนะครับ ไล่ไปก่อนนะครับ ในกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A นะครับ อิตาลีนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ มีหกแต้มนะครับ นะ แข่งสองนัดชนะสองนัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ อันดับสองเป็นทีมชาติเวลส์นะครับ แข่งสองนัดนะฮะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ มีสี่แต้มนะครับ อันดับสามเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันดับสามเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ ที่มีชากิลี่เชดานชากิลี่ของเราเป็นตัวเป็น playmaker นะครับ อยู่นะครับของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แข่งสองนัด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีหนึ่งแต้มนะครับ แล้วอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ของสายนี้คือตุรกีนะครับ แข่งสองนัดแพ้ทั้งสองนัดเลยนะครับ มีอยู่ศูนย์มีอยู่ศูนย์แต้มนะครับ โอเค คู่กลุ่ม A จบไปแล้วนะครับ ก็อิตาลีก็ โอกาสเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ การันตีเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ ส่วนทีมชาติเวลส์ก็มีสิทธิ์จะเข้ารอบ ซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันครับกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในนัดสุดท้ายนะครับนะ ต่อไปกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B กลุ่ม B อยู่ไหน กลุ่ม B กลุ่ม B กลุ่ม B นะครับ โอเค กลุ่ม B อันดับหนึ่งนะครับ เป็นเบลเยียมนะครับ แข่งสองนัด ชนะสองนัดนะมีหกแต้มนะครับ ก็น่าจะการันตีเข้ารอบแล้วแน่นอนนะครับเบลเยียมนะครับนะ ก็มีลุ้นสอดแทรกอยู่จากรัสเซียและฟินแลนด์นะนะครับ ถ้านัดสุดท้าย พลาดเนี่ยอาจจะโดนรัสเซียและฟินแลนด์ตามสอดแทรกขึ้นมาได้นะครับ นะ โอเค นัดนี้เออท่านสุดท้ายนี่เบลเยียมแค่เสมอก็เข้ารอบแล้วเอ้ก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนแล้วนะครับนะ โอเค เบลเยียมมีสองแข่งสองนัด ชนะสองนัดมีหกแต้มนะฮะอันดับหนึ่งของกลุ่ม B นะครับ อันดับสองคือรัสเซียนะครับ แข่งสองนัด ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีสามแต้มนะครับ ส่วนฟินแลนด์อยู่อันดับสามนะครับ แข่งสองครั้งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีสามแต้มเท่ากับรัสเซียนะครับ ส่วนเดนมาร์กนะครับ นะ ส่วนเดนมาร์กโอ้น่าสงสารมากทีมนี้นะครับ เสียผู้เล่นไปนะครับ สวัสดีครับ เสียผู้เล่นไปด้วยนะครับนะ ก็เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจคงจะน้อยอยู่นะครับกำลังใจคงจะน้อยอยู่ช่วงนี้นะฮะก็ตามเชียร์เดนมาร์กกันต่อไปนะครับนัดสุดท้ายก็ถึงจะแพ้หรือยังไงก็ตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับนะมีผลงานก็คือแข่งสองครั้งนะครับ แพ้สองครั้งมีไม่มีแต้มนะครับ โอเค ก็ ในกลุ่ม B นี่นะครับ เบลเยียมรัสเซียฟินแลนด์ยังมีลุ้นอยู่ที่จะเข้ารอบเบลเยียมนี่มีลุ้นมีลุ้นเข้ารอบแน่นอนแต่จะเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่านี่ยังไม่รู้นะครับ นะ ต่อไปในกลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C เนเธอร์แลนด์ยูเครนออสเตรีย แล้วก็นอร์ทมาซิโดเนียนะครับนะอันดับหนึ่งคือเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับ แข่งสองนัด ชนะสองนัดนะมีหกแต้มนะครับนะ ก็ ยูอันดับสองเป็นยูเครนนะครับ แข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีสามแต้มนะครับ อันดับสามเป็นออสเตรียนะครับนะ แข่งสองนัด ชนะหนึ่งนัด แพ้หนึ่งนัดนะครับ มีสามแต้มนะครับ ส่วนนอร์ทมาซิโดเนียนี่ค่อนข้างที่จะ ตกรอบแน่นอนแล้วนะครับลุ้นตกรอบแน่นอนแล้วนะครับนะแข่งสองนัดแพ้สองนัดมีศูนย์คะแนนซึ่ง ใน ในกลุ่มนี้นะครับยูเครนและออสเตรียยังลุ้นเข้ารอบได้ลุ้นเข้ารอบกันอยู่นะครับอาจจะเป็นที่หนึ่งที่สองในสายนะครับส่วนเนเธอร์เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะนัดสุดท้ายนี่แค่เสมอก็การันตีเป็นแชมป์กลุ่มนะครับนะ มาดูกรุ๊ป D กันเลยนะครับ กรุ๊ป D มีสาธารณรัฐเช็กหรือเช็กนะครับ นะอังกฤษโครเอเชียสกอตแลนด์นะครับใครตามเชียร์อังกฤษ นะครับ อังกฤษและโครเอเชียหรือสกอตแลนด์กันอยู่มาดูกันนะครับนะ อันดับหนึ่งครับของกลุ่มนี้เป็นสาธารณรัฐเช็กนะครับ นะมีแข่งสองนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับมีสี่แต้มนะครับ อังกฤษนะครับอังกฤษนี่ แข่งสองนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มเท่ากันกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ อันดับสามโครเอเชียนะครับ สองนัดนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้หนึ่งนะมีหนึ่งแต้มนะครับเท่ากับสกอตแลนด์นะครับ นะแข่งสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีหนึ่งแต้มนะครับคู่นี้ นะกลุ่มนี้นะครับยังมีลุ้นทั้งสี่นะครับทั้งสี่ทีมนะครับมียังมีลุ้นเข้ารอบได้ทั้งสี่ทีมนะครับซึ่งใครตามเชียร์อังกฤษก็ต้องลุ้นกันเยอะหน่อยนะครับ โครเอเชียก็ผลงานดีนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ นะสหรัฐเช็กนี่มาแรงมากนะครับในกลุ่มนี้นะครับสกอตแลนด์ก็น่าลุ้นอยู่นะครับสำหรับ ล็อบโบนะครับตามเชียร์ล็อบโบของเรานะครับ นะแบ็กซ้ายของเรานะแบ็กซ้ายชอมลุยของเรานะครับเป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์นะครับนะผมตามเชียร์อยู่นะคนนี้นะนะทุ่มเทมากเลยนะครับโอเค ไปกลุ่ม D กลุ่ม E กันก่อนนะครับกลุ่ม E กันก่อน กลุ่ม E อ่ากลุ่ม E อันนี้ไม่ใช่ Group of Death นะกลุ่ม E นะครับ กลุ่ม E มีสวีเดนสโลวาเกีย สเปนแล้วก็โปแลนด์นะครับนะ นะใครเชียร์สเปนก็ตามลุ้นกันหน่อยนะครับสเปนนะครับอยู่อันดับสามของสายนะครับนะอันดับหนึ่งเป็นสวีเดนนะครับ อันดับหนึ่งเป็นสวีเดนนี่ทีมนี้เราเด็กหงส์ก็ตามตามดูนะครับตามดูตามส่องอยู่นะครับ สำหรับอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าหัวหอกนะครับของทีมชาติสวีเดนนะครับโอ้น้องคนนี้เล่นดีนะครับเล่นบอลเชื่องเท้ามากเลยนะครับนะ แล้วก็เลี้ยงหลบนี่นัดที่แล้วนี่ถึงแม้ทำประตูไม่ได้ก็ได้เป็น Man of the Match นะครับโดย ฟีฟ่านะครับจัดให้นะครับนะ โอเคสวีเดนเป็นอันดับหนึ่งนะครับแข่งสองนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับมีสี่แต้มนะครับอันดับสองเป็นสโลวาเกียนะครับ ชนะหนึ่งนะครับ แพ้หนึ่งนะครับมีสามแต้มอันดับสามสเปนนะครับแข่งสองนัดนะครับเสมอสองสองนัดเลยนะครับมีสองแต้มแล้วก็โปแลนด์นะครับโปแลนด์มีโรเบิร์ตโลวานดอฟสกี้ก็ เสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มนะครับอ่าในกลุ่มนี้ยังลุ้นกันสนุกอยู่นะครับนะ ไปกลุ่มสุดท้ายเลยนะครับกลุ่ม F นะครับ กลุ่ม F นี่เขาเรียกว่า Group of Death นะครับ Group of Death นะครับซึ่งมีฝรั่งเศสเยอรมนีโปรตุเกสและฮังการีนะครับนะอยู่ร่วมสายนะครับอันดับหนึ่งนะเป็นฝรั่งเศสนะครับนะแข่งสองนัดนะฮะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับมีสี่แต้มนะครับอันดับสองเยอรมนีนะครับ ชนะหนึ่งนัดนะครับ ชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดมีสามแต้มนะครับส่วนอันดับสามเป็นโปรตุเกสนะครับก็เท่ากันกับคะแนนสกอร์เท่ากันกับเยอรมนีนะครับแต่ผลคะแนนเออผลประตูได้เสียน้อยกว่านะครับนะโปรตุเกสนะครับแข่งสองนัดนะฮะชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดมีสามแต้มส่วนฮังการีรั้งเป็นอันดับสี่ของสายแต่ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบได้อยู่นะครับ แข่งสองนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มนะครับโอเค ก็ใครตามลุ้นตามเชียร์ที่เอ่อ ทีมไหนกันอยู่นะครับก็ ก็ยังมีลุ้นกันอยู่นะครับนะยังมีลุ้นกันอยู่นะครับ นะเดี๋ยวมาดูก่อนว่านัดต่อไปแข่งกันวันไหน นะครับ เดี๋ยวเราจะได้พอจบจบข่าวเรื่องยูโรเราจะไปคุยจะได้ไปคุยกันต่อ ข่าวข่าวเกี่ยวกับของลิเวอร์พูลนะครับของนักเตะลิเวอร์พูลกันนะครับนะ ก็มีข่าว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 ออกมาแล้วนะครับประกาศนะครับเพราะว่ารอบสามเนี่ยจะมีเตะการเตะแข่งขันพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้สิทธิ์เพิ่มอีกสองช่องนะฮะถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอล Euro สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับได้สิทธิ์เพิ่มอีกสองช่องนะครับคือช่องสามสิบสามคือช่องสามนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องถ้าจำไม่ผิดเป็นช่องสามสิบหกนะครับ พี พี ที วี นะครับ นะ อ่านัดที่สามนะครับอ๋อเริ่มแข่งกันวันนี้เลยนะครับนะ เวลาสามทุ่มตรงนะครับทุกคู่นะครับ นะทุกคู่นะครับคืนนี้นะครับแข่งเอ้ยแข่งห้าทุ่มตรงนะครับ ทุกคู่นะครับนัดที่สามนะครับ มีแข่งกันอยู่สี่คู่นะครับนะฮะ คู่แรกอิตาลีพบเวลส์นะครับคู่ที่สองสวิตเซอร์แลนด์ตุรกีนะครับคู่สามยูเครนออสเตรียนะครับคู่สี่นอร์ทมาซิโดเนียกับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับมีสี่คู่นะครับคืนนี้เตะพร้อมกันเลยนะครับ เตะพร้อมกันเลยเวลาห้าทุ่มตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปศึกษาเอานะครับว่าช่องไหนถ่ายทอดคู่ไหนนะครับนะเตะพร้อมกันแข่งพร้อมกันดูสลับช่องเอาก็ได้เลือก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 ดูถ่ายทอดสดเฉพาะคู่ที่เราสนใจก็ได้นะครับนะ นะแล้วแข่งกันอีกทีก็วันที่ยี่สิบสองนะครับนะแข่งอีกทีก็วันที่ยี่สิบสองนะเวลาตีสอง นะครับ อ๋อขอโทษทีนะผมไล่ใหม่นะ สวัสดีครับดูก่อนได้นะครับวันนี้นะฮะห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มแข่งสองคู่อิตาลีกับเวลนะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์กับตุรกีแข่งเตะพร้อมกันเวลาห้าทุ่มนะครับ เพราะนั้นนี่วันที่วันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหมรู้สึกว่าช่องสามจะได้ถ่ายนะแต่ไม่รู้คู่ไหนนะครับแล้วก็คู่ช่อง ช่องสองก็ได้ถ่ายหนึ่งคู่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าคู่ไหนเอ่อช่องไหนถ่ายคู่ไหนนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เวลาห้าทุ่มเหมือนกันนะครับยูเครนออสเตรียนะครับห้าทุ่มนะครับนอร์ทมาซิโดเนียกับเนเธอร์แลนด์นะเวลาห้าทุ่มของพรุ่งนี้นะครับ นะ แล้วก็วันถัดไปนะครับวันถัดไปจะเตะเวลาตีสองนะครับวันอังคารนะครับตีสองของเช้าวันอังคารนะ นะครับตีสองของเช้าวันอังคารนะครับ รัสเซียพบเดนมาร์กแล้วก็ฟินแลนด์พบเบลเยียมในเช้าตอนเช้าวันอังคารตอนตีสองนะครับนะโอเค ก็จบกันไปสำหรับเรื่องราวข่าวๆเกี่ยวกับ Euro สองพันยี่สิบนะครับนะ โอเค มาลุยข่าวลิเวอร์พูลกันเลยดีกว่า ก่อนไป ข่าวนักเตะมันมีข้อความนะฮะข้อความส่งมาจาก เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ บทสัมภาษณ์ซึ่งผมก็ลงข้อความบทสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ในเพจในเพจของผมนี่นะครับ นะฮะ ใครที่อ่านไปแล้วก็มาคุยกันได้นะครับนะ เป็นข้อความจากทาง จากทางดิอาโก้ อาคันตาล่านะครับดิอาโก้ อาคันตาล่าเขาให้สัมภาษณ์เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ เป็นบทสัมภาษณ์แต่ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆให้ฟังนะครับนะ ก็คือบทความนี้นะครับ ก็คือไงดีล่ะดิอาโก้ อาคันตาล่าเนี่ยเขาเป็น playmaker เป็นเขาเรียกว่าเป็นมิดฟิลด์นะครับ เป็นมิดฟิลด์ ซึ่งเขาออกมาเปรยนะฮะให้สัมภาษณ์นะครับให้สัมภาษณ์คำคมของเขาคือ นะครับ ผมเกลียดฟุตบอลสมัยใหม่ครับเวทมนต์มันหายไปนะครับนะนี่เป็นหัวข้อหัวข้อกำลัง กำลังปั่นข่าวกันอยู่เลยนะครับสำหรับนักข่าวสายสายฟุตบอลนะครับนะ นะครับผมเกลียดฟุตบอลสมัยใหม่นะครับเวทมนต์มันหายไปนะครับนะ ดิอาโก้ คันตาล่านะครับมิดฟิลด์นะครับของสเปนนะครับให้สัมภาษณ์กับเดอะการ์เดียนนะครับเดอะการ์เดียนของอังกฤษนะครับ หนึ่งในนั้นก็หนึ่งในให้สัมภาษณ์ก็หลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงไปของเกมฟุตบอลนะครับ ก็คือจากการที่เริ่มเล่นจนมาถึงตอนนี้นะครับความเร็วความเร็วของฟุตบอลมันเปลี่ยนไปมากนะครับมันเร็วขึ้นและเน้นร่างกายมากขึ้นนะครับ และเราจะเห็นว่าผู้เล่นเบอร์สิบนะครับแบบแท้ๆแทบไม่มีเลยนะครับง่ายสังเกตหลายๆทีมเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบอาจจะไม่ได้เล่นเบอร์สิบนะครับนะ เราเห็นเวทมนต์ความมหัศจรรย์ในเกมน้อยลงนะครับในขณะที่ ผู้เล่นเริ่มมีความเร็วมากขึ้น ความเร็วในการโต้กลับนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงมากนะครับส่งอย่างเดียวเพราะพวกเขาเร็วแข็งแกร่งขึ้นและพวกเขาแค่วิ่งก็พออ่านะครับ ผู้เล่นพัฒนาขึ้นกันกันในทุกๆด้านทำให้ผู้เล่นจำพวกที่ต้อง ชะลอเกมนะพักหายใจนะครับหรือพวก playmaker ที่อาจจะช้าแต่เทคนิคดีนั้นหายไปเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะผมบอกเลย นะครับตัวเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนะ เพราะไม่มีเวลาให้คิดทำอะไรเลยนะครับดังนั้นผู้เล่นจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้รวดเร็วแบบแบบเขานะครับแบบแบบ ผมนะครับจำเป็นต้องคิดในหัวให้เร็วกว่าให้เร็วขึ้น เข้าไว้นะครับซึ่งมันทำให้เหมือนทุกอย่างในชีวิตและคุณต้องปรับตัวฟุตบอลเองก็เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้พวกคุณกำลังคิดถึงผู้เล่นที่ทำให้หายใจไม่ทั่วท้องก็คือผู้เล่นที่ ยังไงดีเชิงเชิงฟุตบอลสูงนะครับ skill การเล่นนะครับการเลี้ยงลูกนะครับ สูงนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ย ไม่ค่อยมีแล้วนะครับนะก็ผมเกลียดฟุตบอลยุคใหม่นะครับ ก็เกลียดในเกมฟุตบอลยุคใหม่นี้ด้วยแล้วก็เขาบอกอีกอย่างนึงคือเกลียด วี เอ อาร์ ด้วยทำให้ฟุตบอลมัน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 ไม่ไม่มันมันหมดเวทหมดหมดเวทมนต์หมดความสนุกไปนะครับแกบอกอย่างนี้นะครับนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของ ดิอาโก้ อาคันตาล่ากับทางเดอะการ์เดียนนะครับ เดอะการ์เดียนนะครับทีมข่าวสายกีฬาของอังกฤษนะครับ โอเค โอเคมาข่าวต่อไปนะครับเกี่ยวกับนักเตะของลิเวอร์พูลเออเมื่อวานผมพูดคุยไปแล้วนะครับว่า กองหน้านะครับกองหน้าก็คือการเสริมทีมของเราเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆมีใครย้ายออกไปเราเสริมตรงนั้นเราขาดตรงไหนเราเสริมตรงนั้นนะครับทางทางลิเวอร์พูล เจ เค ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ที่เราได้มาแล้วก็คือ เซนเตอร์แบ็กนะครับเซนเตอร์แบ็ก นะครับ ได้มาแล้วนะครับมาช่วยเวอร์จิลฟานไดแล้วนะครับในระหว่างที่เวอร์จิลฟานไดยังเจ็บยังต้องทดสอบสมรรถภาพกันอยู่นะครับยังต้องเรียกความฟิตกันอยู่นะครับนะ โจโกเมส มาติบก็ยังเจ็บอยู่นะครับก็ต้องรอรอลุ้นกันนะครับในมาต้องมารอดูตอนช่วง pre-season กันนะครับนะ แล้วก็ กองกลางนะครับมิดฟิลด์เรานะครับเพิ่งย้ายออกไปนะครับ จอร์จินโญ่ไวนาดุมเพิ่งย้ายออกไป ค้าแข่งกับทาง เป เอส เช นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองกลางของเราก็จะเหลือเหลือกัปตันเฮนโดนะครับนะกัปตันเฮนโดแล้วก็มีกองกลางตัวรับนะครับฟาบินโยอยู่นะครับกองกลางตัวทำเกมก็มีดิอาโกอาคันตาล่านะครับซึ่งเราก็มองหาอยู่นะครับหาอีกคนหนึ่งซึ่งมาช่วย ช่วยนักเตะเหล่านี้นะครับในการทำเกมนะครับ กองกลางก็สำคัญนะครับสามารถสร้างสรรค์เกมได้มากขึ้นนะครับต้องซึ่งรูปแบบตอนนี้เนี่ยเราเราเล่นเราเล่นบ่อยๆเลยคือรูปแบบก็สี่สามสามนะครับ ซึ่ง อนาคตเนี่ยถ้าเราได้นักเตะใหม่ๆมาอาจจะเปลี่ยนแผนการเล่นได้ในแบบ สี่สามสองหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับนะสี่สองสองอ่าสี่ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ครับผมสักครู่นะครับขวดละยี่สิบห้าบาทจ้าคั้นเองนะจ้าใหม่ๆสดๆเบเกอรี่ก็ทำเองนะ ทานเลยว่าใส่ถุงอ่ะอันนี้เป็นนมสดจ้ามีชาเขียวแล้วก็นมน้ำผึ้ง แล้วมีน้ำสมุนไพรนะครับ มีกระเจี๊ยบแล้วก็ จับเลี้ยงครับ ชาชาแล้วก็กาแฟ กาแฟเป็นโอเลี้ยง อันนี้กระเจี๊ยบตูพุทราจีนเป็นสามเกลอครับ อันนี้เป็นจับเลี้ยงครับ จับเลี้ยงครับ จับเลี้ยงครับจับเลี้ยงก็เป็นสมุนไพรจีนอยู่สิบอย่างนะครับ บำรุงกำลังลดไข้นะครับอันนี้สาม สามเกลอก็มีรสเปรี้ยวกระเจี๊ยบมีรสหวานมะตูมนะครับมีพุทราจีนอ่ามีดีกว่า ก็เป็นสี่สิบห้าบาทครับ
โอ้ยจะเอาแค่ขวดเดียวพอ
ขวดเดียวนะครับได้อันนี้สามขวดห้าสิบนะรวมได้หมดเลยนะ
เอาไม่เอามันเยอะ
จ้า
จะลองไปชิมดูเฉย
นี่โอ้รสเข้มข้นที่นี่ ใช้น้ำผึ้งกับน้ำตาลทรายแดงแค่นั้นเองนะครับ ขอตังก่อนนะพี่นะ
เออจะไปแล้วเนี่ย
อืม
ลืม
ขอบคุณนะครับ โอเค ขอโทษทีนะครับขอโทษที โอเค ก็นั่นแหละนะครับ ดูกองกลางนะครับแล้วก็จะเสริมเกมลุกนะครับซึ่งมีคอมเมนต์มาปีที่แล้วนะครับเราขาด เกมลุกเรายังไม่ดุดันยังไม่คมพอนะเราก็มองหา เกมลุกนะครับนักเตะเกมลุกซึ่ง เป็น false nine เลยนะครับเป็นนักเตะตัวเป้าเลยหน้าเป้านะครับเพราะปีกเรามีอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับปีกเราปีกขวาเรามีนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าซึ่งสำรองนะครับเราจะดึง ดึงอ่าฮาวิเอลเลียตกลับมานะครับเป็นสำรองของ ของซาร่าแล้วก็มาดูกันว่า แผนไหนจะใช้ใครนะครับส่วน ด้านซ้ายนะครับมีมาเน่แล้วนะครับ มาเน่แล้วซึ่งชดเชยได้นะชดเชยมาเน่ได้ครับก็มีโจต้านะครับมีโจต้าแล้วก็มีทาคุมิมินามิโนะก็จะถูกเรียกกลับมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังไม่มีนะครับยังไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้าเลยจริงๆนะครับคมๆเลยนะครับนะ ซึ่งมาช่วยนะครับ support ฟิมิโน่นะครับในเวลาที่แก เจ็บนะครับฟิมิโน่บาดเจ็บหรือต้องการจะเปลี่ยนแผนการเล่นซึ่งบางครั้งเราใช้ดิโอโกโจต้านะครับ ไปเล่นนะครับนะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มองหาหนึ่ง กองหน้านะครับนะศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าดาวยิงนะครับนะหน้าตัวเป้า แล้วก็กองกลางตัวทำเกมนะครับตัวทำเกมเลยนะเป็น playmaker เลยนะครับมาช่วย มาเสริมให้ดิโอโกอาคันตาร่าได้เล่นในเกมที่เขาคุ้นเคยที่เขาถนัดนะ ดิโอโกอาคันตาร่าถนัดในเล่นเชิงลุก นะครับแล้วรับนิดหน่อยนะครับนะ นะครับเขาจะถนัดประมาณนี้นะครับตอนดูสังเกตตอนที่เขาเล่นให้ทีมชาติสเปนนะครับนะจะประมาณนั้นเลยนะครับซึ่ง ในกองกลางเนี่ย เราก็ดูอยู่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าข่าวข่าวที่เราพัวพันกับใครอยู่อะไรก็ตามเนี่ยช่วงนี้นะผมบอกเลยนะ โพนไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย เรารอเราเรารอแล้วก็เฝ้ามองสถานการณ์แล้วก็ติดตามนักเตะที่เป็นเป้าหมายของเราอยู่นะครับแล้วก็รอให้จบนะครับรอให้จบ ศึกยูโรครั้งนี้ไปก่อนนะครับถึงจะเริ่มดำเนินการดิวนะครับเดินเดินเครื่องดิวกันเต็มตัวนะครับนะก่อนที่เราจะซื้อใครอย่าลืมเราต้องมีเราต้องสามารถขายนักเตะไปได้ด้วยนะครับนะนักเตะซึ่งขึ้น ซึ่งออกมา ข่าวออกมาแล้วนะครับแล้วก็ให้คำตอบกับนักข่าวแล้วได้ก็คือเชอร์ดานชากิลี่เนี่ยเขาบอกมาแล้วนะเขาได้พูดคุยกับทางเอเย่นแล้วนะครับแต่ขอให้เขา นะฮะขอให้เขา สเกลนะครับแล้วก็ขอให้เขา concentrate กับศึก ยูโรครั้งนี้กับทีมชาติก่อนนะครับพอเจ็ดเสร็จศึกยูโรกลับมาแล้วเขาสามเขาพูดคุยกับทางเอเย่นไว้แล้วว่าเขาจะทำยังไงกับอนาคตนะฮะของเขากับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอรอรอยูโรทุกอย่างรอจบยูโรครั้งนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ ท่านเทพโอริกี้ของเรานะครับนั่นก็ขึ้นขึ้นขึ้นบัญชีขายแน่นอนนะถ้าเราขายสองคนนี้ไปได้นะครับเราก็จะมีเงินอยู่เพิ่มมาอีก ห้าสิบล้านปอนด์อย่าลืมนะครับแล้วก็เรามีเงินจากทางบอร์ดบริหารมาอีกห้าสิบล้านปอนด์เราใช้ไปแล้วยี่สิบห้า ในการซื้อนักเตะกองหลังของเรามานะครับถ้าผมผมจำไม่ผิดยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าหรือสามสิบห้า ยี่สิบห้าสินะครับใช้ไปยี่สิบห้าก็เหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าขายไปอีกถ้าเราขายสามารถขายได้อีกห้าสิบเราก็จะมีตั้งเจ็ดสิบห้านะครับในการซื้อสองตำแหน่งนะครับก็คือหน้าเป้า อย่าลืมนะครับเราซื้อเราจะซื้อนักเตะเราจะไม่ซื้อนักเตะ นักเตะซึ่งเป็นสตาร์นะครับ ค่าตัวแพงๆไม่ซื้อเราจะซื้อนักเตะมาปั้นนะครับซื้อนักเตะที่อายุไม่ไม่น่าจะเกินยี่ ยี่สิบสามปีนะครับสามารถใช้งานได้ยาวนะครับนักเตะดาวรุ่งพวกนี้ซึ่งอนาคตไกลนะครับประมาณนี้นะครับ นะ ก็คือเมื่อวานผมคุยไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเอ่ออเล็กซานเดอร์อิชักอเล็กซานเดอร์อิชักนะครับ คนนี้โอ้โหผมว่าน่าสนใจนะครับผมชอบนะผมชอบ อีกคนนึงนะครับอีกคนนึงเลยนะครับอีกคนนึงเลยที่ ที่ทำทางสเกลเซอร์แล้วก็ เจ เค เฝ้ามองดูอยู่ก็คือ นอยเฮาส์นะครับนอยเฮาส์นะครับเดี๋ยวผมไปหาดูข้อมูลของนอยเฮาส์ก่อนนะครับ นะเขาก็สู้ศึกยูโรครั้งนี้เหมือนกันแล้วก็โชว์ผลงานโดดเด่นมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะอนาคตไกลนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันครับนอยเฮาส์
ได้กำไรเปล่าไม่รู้อ่ะตักเร็วเกินวะ โอ้ ห้าโล
นอยเฮาส์นะครับอ่า
หมูอย่างเดียวได้พันสองนะ ได้กำไรเอาไว้เนี่ย
ฟอเรียนนอยเฮาส์นะครับฟอเรียนนอยเฮาส์คนนี้นะครับฟอเรียนนอยเฮาส์อ่ามาดูกันฟอเรียนนอยเฮาส์
แป๊บเดียวเองหมดแล้ว
โอเคฟอเรียนนอยเฮาส์นะครับเยอรมนีนะครับนะ นะ ส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะครับนะ ตำแหน่งกองกลางนะครับ ปัจจุบันนะครับเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อ๋อโบรุสเซียอ่าโบรุสเซียมึนเส้นกัดบักกัดบักโทษที นะในเยอรมนีนะครับในลีกเยอรมนีนะครับสวมเสื้อหมายเลขสามสิบสองนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เขาก็ค้าแข้งอยู่กับกัดบักนะครับนะ ก็ที่ผมดูข่าวข่าวแล้วเนี่ยน้องน้องเขายังไม่ไม่ไม่คิดที่จะย้ายทีมนะแล้วก็ทางกัดบักนี่ไม่มีไม่มีแผนนะ ไม่มีแผนก่อนหน้าที่จะมียูโรขึ้นมานี่นะครับไม่มีแผนที่จะขายนักเตะคนนี้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูสถิติของเขาก่อนฟอเรียนนอยเฮาส์ ไปดูสถิติเขาสักเล็กน้อยก่อนนะครับนะ ก่อนจบคลิปนี้กันนะครับ โอเค เเดี๋ยวนะ ส่วนใหญ่มันจะมี โอเค เล่นอยู่มุนเส้นกัดบากเนี่ยนะ มันจะมีสถิตินะครับ สถิติ ไปดูในสถิติในระดับสโมสรกันดีกว่านะครับ สถิติในบุนเดสลีกานะครับ เขาเตะบุนเดสลีกามาตั้งแต่ปี สองพัน สิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับนะ นะ ในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ลงลงลงเล่น สามสิบสอง นัดนะครับ ทำประตู สาม ประตู แปด แอสซิสต์นะครับ สาม ประตู แปด แอสซิสต์นะฮะ แล้วก็ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ลงเล่น สามสิบ นัดนะครับ ทำไป สี่ ประตูนะ สี่ ประตูนะครับ สอง แอสซิสต์นะครับ แล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาลปัจจุบันนี้นะครับ ที่เพิ่งจบไปนะครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลงเล่น สามสิบสาม นัด ยิงไป หก ประตูนะครับ ห้า แอสซิสต์ ก็ถือว่าคมอยู่เหมือนกันนะครับ คมอยู่เหมือนกัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ลง แปด นัดนะครับ ยังทำประตูไม่ได้นะ น้องยังเด็กนะครับ นะ โอเค ก็ ไงเดีย คนนี้นะ ลึกๆแล้วเนี่ย ใจผมนะ เราเฝ้ามองดูอยู่ก็ตามนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ผมว่ายังไม่ยัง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 ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนนี้นะครับสำหรับหน้าเป้าคนนี้ยังมีอนาคตอยู่ยังยังมองได้อีกยาวนะครับ แต่ผมว่าใจผมโอนเอ็นเอ็นเอียงไปทางนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะ เพราะว่าคนนั้นเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดเองนะครับ แล้วก็สูงต้องร้อยเก้าสิบสองนะร้อยเก้าสิบสองนะครับ แล้วก็เล่นบอลเชื่องเท้าดีแล้วก็แล้วก็ยิงประตูคมมากนะครับนะครับ ผมเอ็นเอียงไปทางเชียร์คนนั้นดีกว่า แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้สำหรับฟลอเรียนนอยเฮาส์นะครับนะ เป็นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ตามดูอยู่นะครับนะ ก็เพื่อนๆสนใจก็ เดี๋ยวว่างๆ ผมจะเอาคลิปเกี่ยวกับฟลอเรียนนอยเฮาส์มาลงไว้ในเพจนะครับ ในเพจอ่า Win Liverpool นะฮะ เด็กหง ขิงแต่ไม่เกรียนนะครับนะนะครับ ติดตามกันได้อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับนะ โอเค ก็ข่าวๆก็ครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูบอลอย่างมีความสุขนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ นะฮะ ฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับนะ Win Liverpool นะครับ เด็กหงขิงแต่ไม่เกรียนนะครับ แล้วก็ใน Facebook ชื่อเดียวกันนี้นะครับ จะลงคลิปนะฮะจะลงคลิปเนี่ยนะครับที่ผม